สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคน สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองพี่น้อง เข้าสำนักงานที่ดินพี่น้องพาพี่พาน้อง มาเบิ่งสำนักงาน มื้อนี้มาจัดการมรดก จัดสรรปันส่วนกันพี่น้อง ไปพี่น้องไป ไป ชมนำกัน ครับผม ยินดีต้อนรับ เข้าสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองพี่น้อง แดดพี่น้องแดดร้อนครับ พาพี่พาน้องเข้าดูด้านในพี่น้อง ช่วงนี้เที่ยงพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็พัก ทานข้าวเที่ยงพี่น้อง แน่น พี่น้อง มาจะ6 โมงเช้าพุ่น ยังบ่ทันได้แล้ว ยังอีกหลายขั้นตอนพี่น้อง ตอนนี้พักเบรกข้าวเที่ยงพี่น้อง ไปพี่น้องแล้วแล้วกลับบ้านได้แล้ว เสร็จภารกิจ เอา ไปแล้วพี่น้องโอ้แดดจัดเหลือเกินพี่น้อง พี่น้องจ๋า สำนักงานที่ดินบายบายกันเด้อ มาตั้งแต่เช้า6 โมงเช้าพี่น้อง ขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วเสร็จแล้ว บ่ายโมง เสร็จพี่น้อง โอ้บัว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 สวยงามมาก บัวสวยงามมากไปพี่น้องกลับบ้าน กลับบ้านครับผม รถเยอะแยะมากมาย
เอาล้างเครื่องนั่นเย300ถ้าล้างธรรมดาล้างขัดสีซื่อๆมัน180อันนี้ล้างเครื่องน้ำ
มื้อนี้
มันได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้จิตใจเรา
เอา ให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี้ทราบซ้ำนี้ละ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
หลั่งออกมาแล้วเนี่ยรวมไปถึง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม